มาตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคมที่ผ่านมา และ
อติโรจติปัญญายะสัมมาสัมพุทธัสสะ หา ปัญญาให้เกิด ซึ่งองค์สมเด็จพระสัมมา
นี้ เป็นการฝึกอบรมพระธรรมเขตของคณะสงฆ์บางสอง ประจำปีพ.ศ. 2547
ใจตลอดในอนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็จะต้องมีปัญญา ปัญญานั้น
3 รูป แบ่งเป็นพระสังฆาธิการในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จำนวน